ไป ว้าว เออ อันนี้น่าจะเหมาะกว่า อันนู้นอะก้อยไม่กล้าลง โอ้ โหเลโก้ครับ โก้ครับอุ้ย เลโก้ดูลิง เข้าบ้านบอลแล้วครับ อุ้ย เข้าบ้านบอลแล้วครับ เล่นบ้านบอลโอ้โห โอ้โหแต่ดิจ้ะ เบาปะ หยิบเลยใส่เลย ใส่เลย ใช่ นี่ไง นี่เลยก็ดู นี่ เห็นเปล่า ก็เลโก้ครับมาทางนี้มาขึ้นทางนี้ ฮะ โอ้โหขับรถอ่ะ ก็ครับไหนบ๊ายบายด้วย พี่เด็กกำลังงงค่ะไม่รู้อุ๊ยเลโก้มีปลาด้วยเลโก้ดูปลาสินี่ เลโก้ดูปลา อุ้ย อุ้ยมีปลาด้วยอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ ปลาขึ้นไปหาพี่ก้อยกัน ขึ้นทางนี้ลูก โก้ครับ นี่พี่ก้อยอยู่นี่ครับโก้ครับ เก็บให้ด้วยเหรอ เก่งจังเลย ไปเร็ว ไปหาพี่ก้อยกันเร็ว